ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่อง Jirayu_Fix นั่นเอง เย
เย่เย่เย่เย้
วัน่นี้ผมจะพาไปเล่นรถไฟเหาะ
ใช่
ของน้องแฟนคลับที่ของผมที่สร้างขึ้นมานั่นไงสีมีแต่ของเสียวครับ
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าดูขยะดิขยะเป็นกองนี่
ไป
อ้าวเอาไว้แล้วคนจะเข้ามายังไงอ่ะ เนี่ยทางมันขาด โอเค บายบาย
หน้าตัวไหน
นี่เลย
หน้า
เอ๊ะเดี๋ยวจะรอมั่งสิโอ้โหไม่รอเลย เอ๊ะทางไหลลงมาเฮ้รอมั่งเซ่ เกมนี้ไม่รอค่ะเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยว
ช่วยเลยช่วยช่วยช่วยเลยช่วยทำไงดี
ไปข้างหน้า
เราต้องไหลลงมาทางแรงลบพวง
เดี๋ยว
แล้วก็กิ้งลงมาดูเลย เย้ นี่บายบายเอานั่งข้างหลังเลย
ไอ้หน้าใหม่หน้าใหม่
เอา เอ้ โอ้โหรวมร่างกันเลย
ใช่
อ้าวทำไมฉันรวมร่างคนนี้เนี่ย ไม่จริง โห นี่ไป ไป โอ
ใช่
้ อึบ ไหลลงมา และก็ต่อไปก็จะเป็นทางหมุนลงมา พลิกตัวลงมาขึ้นไป
มาไปเล่นกันนะต่อไปกัน
โอเค
เล่นแบบว่าให้หมุนหมุนเลย
นี่ อันที่มันเสียวๆอ่ะ
ใช่
นี่ไงอันนี้ก็เสียวเหมือนกัน
เราหน้า เราดู
ลองดูเสียวไหม
ใช่
อ้าวทุกคนจะกรี๊ดเลย
เหมือนเดิมลัวล่า
กำลังเหมือนเดิมเลย
อ้าว แล้วไม่ใช่ก็ได้กันคนนี้เนี่ย
โอ้โห
ขึ้นไปแล้ว
สุดยอด
ใช่
ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ต่อไปก็ขึ้นเป็นทางขึ้นโค้งไปอีก มีเครื่องเล่นเป็ดด้วยตรงนั้น
เอชา
เป็นไง โหเฮ้ยเห็นสวนสนุกผมด้วยนะทางนั้นนะเห็นไหม
เห็น
เออ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหสร้างมาเสียวเกิน เสียวเกินคนจริงๆนี่
ไปเรียกต่อไปกัน
อันนี้นี่พอ
ต่อไปเป็นรถไฟ
นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูของผมกันมั่งนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
รถไฟอ่ะไม่ต้องขี่แล้วมันช้าตาย
ใช่
มันช้าเกินไป
นี่ไงของน้อง
นี่ไงของผม
ว้าย
ประมาณเฮ้ย7ไลค์เฮ้ย
เอ้ยเด็กคนห้า
7ไลค์ด้วยโอ้โห
ยอด มา ทำ
เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนะครับ อยู่ทาง
โอเค ตามไปเลยไปเล่นรถไฟเหาะตีลากาว้าย
นี่เดินหลัง ไปเล่นรถไฟเหาะ
รถไฟกับติด
รถไฟเหาะ
เฮ้ยเจอ
อุ้ยเป็ดมันกำลังแกล้งคนเลย เป็ดกำลังแกล้งชนอยู่
นี่ของน้องแฟค่ะ
นี่ไงของผม
นี่ อันน้อง ใช่
โอ้โหมีคนมาทิ้งขยะ
เอารถไฟเหาะ เอารถไฟเหาะอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
ไม่ใช่ไม่เอาสิ
ฮะ ทำไมไม่เอาเอาดิ
ไม่เอาก่อนสิ
เอาจะเอารถไฟเหาะอันไหนก่อน เอาอันไหนก่อน
โอ้โห เก็บขยะนี่ ขยะเยอะเกิน ทำไมพวกนายถึงทิ้งขยะไม่เป็นระเบียบอะ ฉันอุตส่าห์ก็สร้างถังขยะไว้แล้วนะคุณผู้หญิง นะคุณผู้ชายคุณไม่มีสิทธิ์มาอยู่ในสวนสนุกของผม เนี่ยผมต้องเก็บมาเป็นนาทีนึงคือแหละนี่ว้าวว้าวว้าวตัวผมแต่เป็นตัวผมตีลังกายว้าวว้าวเจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เอาไปเล่นรถไฟเหาะเลย
โอ้ นี่ โอ้โหต้องเก็บขยะอีกเนี่ยใครแม่มันบังอาจมาทิ้งเนี่ย โอ้โห นะ จ้า โอเคเรียบร้อย ทำไมมันแหลกอย่างนี้นี่ โอ้โหแหลกเกินไปแล้วนี่ โอ้โหทำไม แหลกเกิน ทำไมแหลกช่างแหลกนี่นี่ นี่นี่นี่ทางนี้เลย ทางนี้ทางนี้เลย
ใช่ อันนี้รถไฟเหาะก่อนเนาะ
ของผมเองนะครับคุณผู้ชม
ใช่เอาแนวรถไฟ
เดี๋ยวรอ
เหาะ
ก่อน
หาไม่เจอ เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยนี่ไง รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะว้าย
โอ้โหรถไฟเหาะโอ้โหโอ้โห
โอ้ไปไหน ถืออะไร ไปหน้ากัน จึ๊บ อ้าว
ใช่
อ้าว
นะครับ ใช่
ใช่ครับ โอ้ย
ไป
ไปแบบนั้นเลยเหรอ
ขึ้นไปกันเลย
จ้า
เมียว ฮึบ อึบโอเค
ดีได้แล้ว
นี่ต่อไปก็เป็นละทางโค้งลงมาเฮ้ยเครื่องเล่นนั้นเสียวน่าดู
ใช่
ผมเป็นคนสร้างเครื่องเล่นนั้นมาเองแหละเป็นไง โอ้โหเป็นทางโค้งลงมาแล้วก็ลงไปแล้วโอ้โห
ว้าว
อะไรเนี่ยจะอ้วกแตกซะก่อนแล้ว จะอ้วกแตกซะแล้ว
ตามมด
โอ้โหไม่ยังไม่ตายเลยโอ้โหสุดยอด
ตากับมด อันนี้เป็นรถไฟเหาะเรือ
ใช่ เป็นเรือเป็นเรือไง
เอาไหน เอาไหนเรือ
ไม่อยาก ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งแปะแปะไม่นั่ง
เรือหา
อะไรเรือนี่อ่ะ นั่นน่ะเห็นไหม นั่นน่ะเห็นไหม
เห็น
ไม่เห็นเลย
อันนี้เป็นรถไฟเหาะอีกนะ
อันนี้ ของผมเอง
เล่น
test อันนี้คือ test ก่อน
ใช่ขึ้นไปแล้ว โอ
นี่
้ แบบนี้เหรอ
ใช่มันจะ นี่ แล้วก็มั่ว
ลงมา และขึ้น
ไหลลงมาตามแรงโน้มถ่วงแล้วก็ตกลงไปแล้วก็หัวจอตรงนี้พอดี
ลง
โอ้โหไหนเนี่ย
ฉันเลยอันต่อไป
เว้นหัว
เป็นเครื่องเล่นนี้
เว้นหัว
โอ้โห เป็นเครื่องเล่นนี้
ยังไม่ได้
ไอ้ วาร์ป <laughs> นี่วาร์ป
ว้าไปเลย
นี่วาร์ป
พวกเราว้าไป
น้ำไฟกับกะวาร์ป
โอ้ โอ้โหเครื่องเล่นที่น่าหวาดเสียว
โอ้ เอชา
น่าหวาดเสียวเกิน
โอ้โห
โหดูหน้าดู
เสียได้เกิน
โอ้โห
โอ้โหว้าย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตกใจอ่ะ
ตกใจ
โห
โอ้สร้างภาษาอะไรเนี่ยน้อง
เนี่ย นี่เป็นไง
สร้างเครื่องเล่นเอ็นแลนเนี่ยเสียมาก เครื่องเล่นติดละอื่นไม่จะเสียเลย เครื่องเล่นอันนี้เสียคนเดียว
จริงอ่ะ โหเสียวมากใช่ไหม
ใช่
เสียวกว่า
ไม่ได้
ชิงช้าสวรรค์อีกใช่ไหม
ใช่แต่
เอามันหยุดแล้วเอามันหยุดเอา
แล้วก็เสียหวานรถไฟเหาะ
มันหยุดแล้ว โอเคเอาใหม่กันนะกดเริ่มไม่ได้ เอาเดี๋ยวสิรอลูกค้าไปก่อน แล้ว
คือ
นี่ผมรอต้องท่าแต่โทน
นั่งกันหมดเลยเหรอ
รอเลย ใช่นั่ง โห นั่งกันหมดเลยทางนั้นนะ
เอชานับเต็มบ่อ
เต็มเบาะเลย
ใช่
โห โอ้โห โอ้โห อะไรของมันเนี่ย
สุดยอด
โห
โอ้โห
โอ้โหยังสุดยอด
ไป
โอ้
ลาย โอ้โหสนุกมากสนุกจ้า โอ้
สนุกเกินคนจริงๆ
โห สูงเกินไปมันเนี่ย
โอ้สูงเกินโอ้โห
ว้าย
ดูเห็นทั้งหมดเลยอ่ะโอ้คือแบบว่ามันดูเห็นทั้งหมดเลย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย ดูเห็นทั้งหมดเลยอ่ะ
ไม่เกือบตีลัง
จุ้ยเกิดมันจะตีลังกายไหมมันจะดูเห็นทั้งหมดเลยเนี่ยคราวนี้
กา
มันจะดูเห็นทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ มันจะตีลังกามาเนี่ย
นะไหม โหมันจะตีโหโหเสียวเกิน
ไอ้เจ้า
โหแต่ทำไมมันเสียวนี่ โห ลองดูในมุมมองคนเดียว จะอ้วกยังเสียวเลยนี่
ไอ้เจ้า
เหมือนกับพวกเราอ่ะตีลังกายไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ
ไอ้
ใช่ไหม
จ้า โอ้โห
ก็ปิดคลิปไว้วันนี้เดี๋ยว
ไอ้อย่าหันหน้ามา
จะเยี่ยวแตกเลยนะ
เอ้
เอะเยี่ยวแตกและเยี่ยวเต็มเบาะเลยเหลืองเต็มเบาะเลย ไอ้ฉี่แตกแล้วว้าฉี่แตก
ไอ้
ช่วยด้วยฉันฉี่แตก
ไอ้
เอาอะไร อะไรอ่ะ
พ่อ
พอแล้วโอ้ยจะเล่นมุกอ่ะ
ใช่ ไอ้
ฉันจะเล่นมุก ก็ผมจะเล่นมุกแต่คุณผู้ชมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่เลยครับ
อันนี้เสียวกว่าเพื่อนเลยนี่
เอ
บ๊ายบายนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับเย้
เย้
เบมว้าวนั่งเร็วนั่งเร็วโว้